คิวคิวค่ะ รอคนมาดู รอคนเข้ามาดู
หมดยัง น่ารักอ่ะ
ทรงผมแปลกๆอ่ะ ก็ได้อยู่
ฉันเองก็งงไม่เคยเลยสัก อ่าโอเค คนมากี่คนแล้วทักทายไว้ก่อนก็ได้เผื่อคนมาดูย้อนหลังคนมาดูย้อนหลัง
ยัง อ๋อ
อ้าวพอเราไลฟ์สดเจ็บเออจบแล้วเนี่ยมันจะคนมาดูย้อนหลังเราได้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวดู
ฮัลโหล สบายดี สบายดี สบายดีสุขุสุขุนี่หาว
ขอภาษาจีนด้วย เหล่ากง
我叫ฟ้ารุ่ง
เอ้ย
พูดได้แค่นี้แหละ <laughs> ภาษาจีนพูดได้แค่นี้มัน
เอาพูดได้แค่นี้
มัน มัน มัน
อ่ะขออีกนิดนึงขออีกนิดรอบนึงอ่ะอะไรนะ
อ่ะ นี่หาว我叫ฟ้ารุ่งนะ
สวัสดีจ้า
我叫ฟ้ารุ่ง 我叫ก็คือค่อยซื้อฟ้ารุ่ง
อืม我爱你你爱你爱我吗เนี่ยสดๆกันเลยทุกคนนะ
ค่อยหักเจ้า สบายดีสามคนนะจ๊ะไผ่ที่ว่านั้น เข้ามาเม้นกันได้เลย
feel ตอนนี้เหมือนนั่งดู บี เอ็น เค ไลฟ์สดเลยนะทุกคนแบบ ส่งน้องนี่เหมือนกับ <laughs> เราดูไอดอลเลยนะเหมือนกับนั่งดูไอดอล
ตอนนี้เรากำลังจะไป ริมโขงกัน ตอนนี้เราจะไปริมโขงกันนะทุกคนนะ กำลังเดินทางไปริมโขงรถติดมากโมงนี้ เขาเพิ่งเลิกงานรถเลยติดนิดหน่อย ใครที่ว่าเข้ามาดูอ่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เม้นเข้ามาเลย เม้นเข้ามาเลย เม้นกันเข้ามาเยอะๆนะ โห คนหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
อยู่กับพี่ดังแน่นอนเลยถ้าพูดแบบนี้
ฮะ
เหมือนกับอ่าคนที่ไลฟ์สดเลย
เอ้า ก็ไลฟ์สดไง
อืม <laughs> เหมือนกับน้องที่เคยไลฟ์สดที่ดังเลย
อ๋อ
อืม
เข้ามาดูกันเยอะๆนะทุกคนนะ เข้ามาดูกันเยอะๆ อย่าเพิ่ง ไปไหน อย่าเพิ่งไปไหน จุงจุงจุงสวัสดีสองคนจ้าห้าคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่ เข้ามาดูเมื่อวานนี้ วันนี้ก็มาเม้นได้เลย ฮัลโหล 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 อ่ะทักทายสวัสดี ทั้งห้าคนนะคะ ใครที่เข้ามาดูคอมเมนต์ คนมาจ้าทุกคนจ๋า เข้ามาดูน้องไล
ไปไหนกันมาวันนี้เราไปไหนกันมา
วันนี้เราไปหลวงกันมา
เป็นไงมั่ง
ทั้งร้อนมาก แล้วก็เหนื่อยนิดหน่อย
อืม แล้ว
แรงเยอะ
อืมแล้วกินน้ำหรือยังกินน้ำหรือยัง
กินแล้วกินน้ำไปเยอะเลยน้ำ
กินน้ำอะไร น้ำอะไร
น้ำโออิชิ
<laughs>
กินน้ำโออิชิ
น้องก็บอกพี่มีปัญหาอะไรกับโออิชิหนูเลย <laughs> อะไรก็โออิชินะ
อ่ะใครที่ว่าเข้ามาเบิงแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ คอมเมนต์มาได้เลยเลยสบายดีสองคนเด้อ
เอาสองเลยเหรอ
สบายดี สวัสดียี่สิบสองคนจ้า โห คนหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ คนหายไปไหนหมด
เขาอาจจะกำลัง
คอมเมนต์กันเข้ามาเลย
กำลังขี่รถ <chuckles> ช่วยแชร์หน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ
น้องบอก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ตอนนี้ก็รอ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 คนมาคอมเมนต์มาแล้วหนูก็จะตอบคอมเมนต์ไปทีละคอมเมนต์นะ ปิ้งปิ้งปิ้ง
นั่งรอไปนั่งรอไป เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน อืม
สวัสดียี่สิบเจ็ดคนค่ะ
Travel for less with Agoda.
อยากพูดภาษาอังกฤษอยู่นะ แต่ก็พูดไม่เป็นน่ะ
อืม เอาภาษาลาวก่อน
เพราะว่าเขาเขาบอกหนูอะ speak English
อ๋อ
เขาเขียนมา อ่านอ่านออกนิดหน่อย
ฮัลโหลกันหน่อยฮัลโหลหน่อย
Hello Hello
เอ่อ
Hello
My name is ฟ้ารุ่งตุ้งตุ้งจ้า
ทักทายสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาเจอกับฟ้ารุ่งนะคะ
แสงสวยนะ แสงสวย
เหรอ
เนี่ยนะแสงสวย
มาเจอกับฟ้ารุ่งอีกวันหนึ่ง
แสงสวยมากเลย โชคชัย โชคชัยจิตซื่อ อืม
สวัสดีสิบแปดคนนะคะทุกคนค่ะ ใครที่เข้ามาเมนเข้ามาได้เลยค่ะ เม้นกันเข้ามาเลยทุกคน เหงา เหงาเหงา
เล่าหน่อยเล่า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 
สวัสดีครับสาวน้อย
เล่าอะไรสักเรื่องหนึ่งเอาเรื่องตลกมีไหมเรื่องตลก
เรื่องอะไรดี สวัสดีครับสาวน้อยสวัสดีค่ะ
<chuckles> เล่าเมื่อ เล่าเรื่องเพื่อนก็ได้
อ่ะ แล้วเรื่องที่ไปมาวันนี้ วันนี้ก็คือไปท่าหลวงมาไปถ่ายรูปเต็มเลยทุกคนรอติดตามได้เลยจะเอาลง YouTube ด้วย รอติดตามได้เลยนะคะทุกคนค่ะ
อันไหนพี่โอ้ยมีเหรอ ยกเลิกติดตามเพจนี้ได้
รอติดตาม
เฮ้ย <chuckles> บอกแม่เจ้าอย่าเรียกค่าดองแพงนะพี่กำลังเก็บเงินแล้ว <laughs>
ค่าดองไม่แพงค่าดองถูก เมื่อวานนี้เฮากับได้เล่าเรื่องเฮาไปแล้วเนาะ แต่มื้อนี้อยากทุกคนอยากฟังเรื่องแบบใด
กำลังไปธาตุหลวงครับตอนนี้เอ้ยไม่ใช่ธาตุหลวงเลย
นี้ กำลังตอนนี้กำลังจะไปแคมป์ของ
จะไปแคมป์โขง
จะไปแคมป์ของไปชมแคมป์ของที่มันน้ำท่วม น้ำท่วมบ่ท่วมบ่รู้ แต่ที่รู้คือช่วงนี้ฝนตกหลายแรง
แต่ละอย่าง
ฝนตกหนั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 กจนน้ำท่วม
วันนี้อากาศร้อน
น้ำขึ้นแรง มื้อนี้อากาศร้อนร้อนเลยอันตอนนี้ก็คือ กายโรงเรียนอีกกายโรงเรียนอันอันนี้ก็คือนี่ชุดแบบลาวทุกคน
โอ้โรงเรียนโรงเรียน
ชุดแบบลาว อันนี้เป็นโรงเรียนศิลป์ไซโรงเรียนเอกชนนะจ๊ะทุกคนจ้ะ
อ๋อนี่โรงเรียนเอกชนเหรอ
ใช่ โรงเรียนศิลป์ไซโรงเรียนเอกชน
อ๋อ ทำไมชุดดูแบบไม่ได้แตกต่างกับ กันเลยอะ
ไม่ไม่แตกต่างแต่ถ้าเอกเอกชนมากๆอ่ะมันจะมีชุดที่ใส่กระโปรงเหมือนคนไทยอ่ะ
เหรอ อ๋อ
นั่นแหละ แต่ชุดหนูอะมันก็จะเป็นชุดแบบเหมือนเขาๆแหละ
ชุดชุดใส่ซิ่นอะไรแบบเนี้ยนะ
ใช่ใส่ซิ่นใส่ซิ่น
อืม
ถ้าอยู่มหนึ่งถึงมสี่อ่ะจะใส่แพรแดงด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่มปลายอ่ะก็ไม่ได้ใส่
อ๋อมห้านี่คือมปลายห้าหกเจ็ดเนี่ยนะ
หลบหลบหน่อยพระเอกมาจุ๊บจุ๊บสาวน้อยจากบ่าว อะไรอุบลคนโก้บายบายสาวน้อยจุ๊บจุ๊บบายบายที่รัก โอ้โหโอ้โห
ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดา
อืม ทุกคนรอติดตามด้วยนะ ติดตามด้วยนะ จะมีคลิปหนูเองลง YouTube ทุกคนรอดูได้เลยว่าจะสวยไหม ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ อย่าลืมกดติดตามด้วย
ไอ้เขาบอกโอ้พูดเก่งจังเลย ไอ้เริ่มรำคาญแล้วเอาจริง
ไม่ใช่ละ <laughs> ตอนนี้ก็คือ เรามาแถวแถวประตูชัย
อ๋อประตูไซ
เรามาแถวแถวประตูชัยนะทุกคนนะ
ประตูไซอะไรก็ได้
เรามาแถวประตูชัยด้วย แล้วมัน
แต่แต่มองไม่เห็นเพราะมันอยู่คนละด้านกับน้อง
ตอน ใช่ มันอยู่คนละด้านกับหนู หนูอยู่ด้าน อ่า อะไรนะ เออ อันนั้นแหละ <laughs> แล้วทุกๆทุกๆห้าโมงเย็น
เออ
สี่ห้าโมงเย็นก็จะมีน้ำพุขึ้นมา สวัสดีสามสิบสองคนค่ะ เข้ามาอย่าลืมติดตามหนูด้วยนะ อย่าลืมติดตามด้วย ใครไม่ติดตามหนูงอนเลย
โอ้โห เออว่ะ มีงอนด้วย
งอนเลย งอนเลยนะ
ไว้ให้ฉัน
แล้วที่ ขับ เลยประตูชัยมามันก็จะมีโรงเรียนที่ คนเข้าเยอะที่สุดในลาวเลย
โรงเรียนประจำ
โรงเรียน
ของ
โรงเรียน
จะของแขวงเลยใช่ไหมของนครหลวงใช่ไหม
ของ ใช่ประจำของแขวงนครหลวงเลย แล้วคนก็เข้าเข้าเยอะด้วย แล้วก็ นั่นแหละ
นั่นแหละ
คนเยอะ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 จริงๆ มันจะชื่อโรงเรียนก็คือมสเวียงจันทน์ นี้มันจะข้องกันกับนครหลวงเวียงจันทน์นี่ค่ะทุกคนนี่
อืม
อันนี้ก็คือโรงเรียนนะคะทุกคนค่ะ โรงเรียนแบบใหญ่มาก โรงเรียนใหญ่อันที่หนึ่งของประเทศลาวเลยอะ นี่อะ
อืมอยู่ตรง
ชุดแบบโรงเรียนก็เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีคนมาขายของอยู่หน้าโรงเรียนมั้งบางวัน
บางวัน
เนี่ย ดูได้เลย แต่เพื่อนฟ้ารุ่งก็มาขายของอยู่ที่นี่นะ แต่ไม่รู้เฉยๆว่าขายอยู่จุดไหน
อืมเด็กนักเรียนเยอะมากไหม
นั่นไงน่าจะประมาณแถวๆนี้มั้ง
เด็กนักเรียนเยอะมากไหม
นี่ ใช่เด็กเด็กนักเรียนเยอะมาก แล้วบางบางบางวันเขาก็ไปแบบ ไปเที่ยวอะไรนะภาคซันเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ จุดเด่นๆที่ลาวนะ ชอบคนอุบลไหมที่รัก จุบจุบ bye bye ที่รัก โห โห ที่รักเลยเหรอ ตอนนี้ก็คือเหงามากทุกคนสามารถเม้นเข้ามาได้เลย ถามอะไรก็ได้เดี๋ยวหนูตอบให้หมดเลย ถามอะไรก็ได้ถามมาเลยค่ะทุกคนค่ะ เหงามากเลยอะถามมาสิ ถามมาเลยถามมาเลย เริ่มเหงาละ ทุกคนถามมาได้เลยนะคะ เหงาจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับที่ลาวหรือว่าสาวลาวก็ทักถามกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวหนูบอกทุกเรื่องเลย เม้นกันเข้ามาเยอะๆ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย อุ๊ยแต่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฟ้ารุ่งก็จะไปโรงเรียนแล้วนะทุกคนนะ
พรุ่งนี้ฟ้ารุ่งไปโรงเรียนแล้ว
ใช่ฟ้ารุ่งก็จะไปโรงเรียนแล้ว เพราะวันนี้อ่ะโรงเรียนมันลาหยุดไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ลาหยุดหรอกมันมันไม่ได้เข้า อืม มันไม่ได้เข้า
ไลฟ์เพจดีกว่าไลฟ์เพจไลฟ์เพจ
เหงาทำไมล่ะลูกไม่ใช่ไก่นะเอ้า
เอ้าไก่ก็เหงาเลย
อะไรอ่ะ
งงเลยถ้าเกี่ยวอะไรกับไก่วะ
งง งงมันเกี่ยวอะไรกันอะ ไม่เหงาไม่เหงาเหงา ไม่มีคนเม้นไงลูกก็เลยเหงาอ่ะ ใครอยากรู้อะไรเม้นมาได้เลยนะ เดี๋ยวฟ้ารุ่งบอกเอง เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้บอกเอง ทุกคนเม้นมาได้เลยนะคะ อยากแบบให้มีเม้นแบบเม้นถล่มถล่มถล่มไปเลยอะจนอ่านไม่ทันอ่ะ
ขนาดไม่ทันเลยเหรอ
ใช่ อยากให้มีแบบนั้นจนอ่านไม่ทันเลย
จัดไป
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
ไปโรงเรียนทำอะไรบ้าง
ไปโรงเรียนใช่ไหม ไม่ทำอะไรเลย นอน แต่ว่าถ้ามีกิไม่มีไม่ค่อยมีกิจกรรมที่โรงเรียนเพราะว่ามันไม่ใช่โรงเรียนที่มันใหญ่อะมันเป็นโรงเรียนเล็กๆอะ
อ๋อ วันหนึ่งเรียนกี่วิชา
วันหนึ่งบางวันก็เรียนสามวิชาบางวันก็สี่วิชาห้าวิชา
เหรอแล้ววิชาหนึ่งเรียนนานไหม
ก็ ไม่นานก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมง
กี่ชั่วโมงอะ จริงเหรอ
เอ้ยถึง นะ
อืม
ถ้าสมมุติวันไหนที่เรียนสี่วิชาใช่ปะ มันก็ได้เรียนสี่ชั่วโมงอะ
อืมสี่วิชาก็สี่ชั่วโมง
ใช่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเวลาที่เหลือไปทำอะไรอ่ะ
ได้ไปเรียนจริงไหม
เออได้ไปเรียนหรือเปล่าวะเนี่ยยังงงอยู่เลยเนี่ย
ไม่ วันหนึ่งต้องเรียนให้ถึงหกชั่วโมง
อ๋อมันต้องเรียนให้ถึงหกชั่วโมง
ใช่ แต่ว่าทุกๆวันพุธอ่ะเขาจะให้เรียนแค่ห้าชั่วโมง
อืม
และชั่วโมงสุดท้ายอ่ะชั่วโมงที่หกอ่ะเขาจะให้
อืม
แบบเป็นชั่วโมงกิจกรรมหรือว่าอนามัยโรงเรียนกวาดอะไรโรงเรียนนี้
อ๋อ คือทำความสะอาดโรงเรียน
ใช
จ่ริงๆอะชั่วโมง
ปีนขึ้นไปเสาธงขัดเสาธงวันเนี้ย
ชั่วโมงใช้แรงงาน
ไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม คือเน้นใช้แรงงานที่โรงเรียนเป็นหลัก
อืม
ใช่ใช้แรงถึงจะ
อืม
ถึงอาจารย์จะใช้แรงงานแต่หนูก็วิ่งหนี
อ๋อ
ไม่ทำ
เออ
เอามันร้อนไงเลยอะไม่อยากทำแล้วก็อู้นิดหน่อย
มันร้อนใช่ไหม อืม
อู้นิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยละมั้งถ้าเขาให้ขึ้นไปปีนขัดเสาธงไปไหม
หืม
ปีนขัดเสาธง
อืมเสาลงมันขึ้นไม่ได้มัน
จริงเหรอ่ะ
อ่อนแอแหละ
เออ
มันอ่อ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 นไง
อืม
อะไรอ่ะ หนูเป็นหลานอาจารย์เบียร์ใช่ไหมลูกหรือเป็นน้องสาวพี่ ริวจิตสัมพันธ์ไม่รู
<chuckles> อาจารย์เบียร์คนตื่นทำเหรอ
้ อาจารย์เบียร์คนคนไหน
<chuckles> อาจารย์เบียร์คนไหน
อาจารย์เบียร์คนไหนอ่ะ
คนที่เขาถือกระโถนไง
คนไหนอ่ะ
ในลาวไม่น่ารู้จักมั้ง
คนไหน <chuckles>
ไม่รู้อ่ะหนูเป็นคนลาว
น่าจะเป็นคน
หนูเป็นคนลาวอาจารย์เบียร์คือใคร
เอาพูดพูดภาษาลาวหน่อยพูดภาษาลาวหน่อย
อ่ะสบายดี เขาเป็นคนลาวเด้อเขาเป็นคนลาวเด้อซื้อฟ้ารุ่ง
ชื่ออย่างจ๊ะ เอออยู่เมืองไหนแขวงไหนเนี่ย
อยู่แขวงนครหลวงเวียงจันทน์เมืองจันทบุรี
เออเรียนชั้นไหนอายุเท่าไหร่เนี่ย
เรียนอยู่ชั้นมเจ็ดอายุสิบเจ็ดปีแล้ว
อื ม
ตอนนี้เราก็สิไปแคมป์ของเนาะตอนนี้
กินอะไรถึงได้งามขนาดนี้
กินข้าวกับแจ่ว
กินข้าวกับแจ่วมักแจ่วอย่างเนี่ย
มากินแจ่วบอง
แจ่วบองอืม
แม่น สำบายดีสำบายดีสำบายดีค่ะ
โสดไหมโสดบ่โสดบ่
โสดโสดสนิท
สนิทแค่ไหนนะ
สนิทสะกิดมาได้เลย
จริงเหรอสนิทสกิลเลยโสดนานแล้วบ่
ก็นานแล้วเกือบปีหนึ่งแล้ว
จริงเหรอมัก
ใช่
มีสเปคผู้ชายไหม
บอมี
มีแต่สเปคผู้หญิงใช่ไหม
โหไม่ใช่ละ
ชอบผู้หญิงไหม
ไม่ชอบ
ชอบผู้ชาย
ใช่ชอบผู้ชาย
ผู้ชายนี่ชอบชอบชอบแบบใด
ชอบคนไม่เจ้าชู้แล้วก็จบ
จริงอ่ะ เออไม่
เอาแต่คนไม่เจ้าชู้แล้วก็ใส่ใจก็ได้หรือว่าเย็นชาก็ได้ได้หมด
เออ อ๋อใส่ใจนี่ได้แค่มองหรือเปล่า
ใช่
ใส่ใจ
ได้แค่มอง
จริงเหรอ
น้องยังเด็กอยู่นะครับใช่เด็กนิดหน่อย
นะ
แต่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 ที่เราอะแค่เนี้ยก็ไม่เด็ก
เด็กไหมไม่เด็กแล้วนะสิบเจ็ดเด็กเด็กอ่ะที่ลาวนี่เด็กนี่ต้องต้องประมาณเท่าไหร่สิบสองแบบนี้เหรอ
ใช่ ประมาณสิบ สิบสามสิบสี
อ๋อ่สิบสามสิบสี่ถ้าเกินสิบสามสิบสี่ถือว่าโตแล้ว
ใช่ ใช่โตแล้วเพราะ
แสดงว่าตอนนั้นที่พี่เจอเจ้านี่ก็คือยังเด็กอยู่
ใช่ตอนนั้นยังเด็กตอนนี้โตแล้ว
อ๋อตอนนี้โตแล้ว
โตขึ้นมาไงมันจะจบเรียนจบมเจ็ดแล้วนี่
อ๋อพอจบแล้วมีแฟนได้แล้วบ่ ไม่จบก็มีได้
ไม่จบก็มีได้
<laughs> เนี่ย นั่นไง
ไม่จบก็มีแฟนได้
อ่ะเอาเครื่องนี้ไปถือด้วยอ่ะ เครื่องนี้ไปถือด้วยอ่ะ ดู
โอ้
<laughs>
ลงแถวนี้แม่นบ่
ลงตรงหน้าอเมซอนครับ
อะไร
โอเค
เท่าไหร่นะค่ารถเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เจ็ดสิบสองพันมั้ง
มาเดี๋ยวพี่ถือให้ก่อน ถือให้ก่อน เจ็ดสิบสองพัน
เดี๋ยวดูดูก่อน
นะ
พี่อุ้ย
สิบสอง
อ่าฟักไว้หน่อยอ๋ออันนั้นเดี๋ยวผมดันนะแป๊บนึงให้ไอ้เขาจอด เจ็ดสิบสองใช่ไหม เจ็ดสิบ โอเค
โอเคค่ะจอดได้ตัวนี้เลยโทรศัพท์แตกหมดเลยอะทุกคน
น้องถือหนึ่ง นิดไอ้นั่นเท่าไหร่นะ ซาวใช่ไหม
สาวสอง
อ่ะอีกอ่า
โอเค
โอเคถึงแล้วเอาให้ไอ้เขา
เจ็ดสิบสองพันบาท
นั่นแหละนะ
โอเคขอบใจ
อ่า
ขอบใจ
เด้
ขอบใจเด้อโอเค
อ
อืม
ไลฟ์สด
ลงได้ไหมลงได้ปะ
อุ๊ย
ทุกคนนะ
มีคนขายประตูให้ด้วย
ลงรถ
มือเต็มแต่อะไรก็ไม่รู้เลยตอนนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงแคมป์ของแล้วนะทุกคนนะ จับขวดน้ำให้หนูหน่อย
ถือให้
ตอนนี้เราก็มาถึงแคมป์ของกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะไปเดินไปเลย นี่
คนที่พูดอยู่นี่ ก็ของ
รู้เลยนะว่าว่าแบบพี่แบบเป็นไงนะ
หรอ
เออเป็นพี่เป็นเจ้าของเพจ
เข้ากล้องไหม
อ่ะ
เข้ากล้องไหม
เข้าเข้าอย่างอื่นได้ไหม
นี่อันนี้ก็คือเจ้าของเพจนะคะทุกคนค่ะ
สิ่งหน้าตาอาจจะเหมือนโจรนะครับแต่อยู่ในโหมดคิตตี้ตลอดเวลา
อยู่ในหมวดคิตตี้
ใช่แล้วพาคิตตี้มาเที่ยวไง
นี่ แล้วก็จะมาเดิน เดินไป
เดี๋ยว นั่งกินกาแฟก่อนเรานั่งกินกาแฟร้านนกแก้วก่อน
ร้านอเมซอน
ไม่เขาไม่จ่ายสปอนเซอร์เราจะไม่บอกชื่อไง
หรอ
เออเราจะไม่บอกชื่อเขา
อ๋อร้านนกแก้วโอเคร้านนกแก้ว
ใช่ร้านนกแก้ว ถ้าเขาจ่ายสปอนเซอร์เราก็จะบอกชื่อร้าน
โอเค
โอเค
โห
เดี๋ยวพี่อุ้ยได้ทำงานเดี๋ยว แดดมันร้อน
จะนั่งก่อนเหรอ
ใช่ถ้าไปตอนนี้มันร้อนมากอ่ะตักเดินเข้าไปก่อนเลย
โอเคแล้วก็จะมา ร้านกันนะทุกคน
อยากไปได้
นี่ไงในนี้ก็มี นั่งไหนอ่ะ
มีที่นั่งมั้งข้างบน
ข้างบนมีเหรอ
ดูก่อน ไปลงไป
พี่หรือพ่อเนี่ย เป็นพี่ เป็นพี่ค่ะ
จะมีชั้นสอง เขาปิดเหรอ จะมีชั้นสอง
อ่ะทุกคนเม้นเข้ามาเลยนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะมาชั้นสองของร้านนะ ก็จะมากินกาแฟกัน
ไม่เต็มก็เหมือนเต็ม
จริงเหรอ
เพราะว่าโต๊ะใหญ่เขานั่งโต๊ะละคนเดียว
เออ ไม่มีชั้นสาม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีมีชั้นสองอีกแล้ว
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยอ๋อ
โต๊ะเต็มหมดเลยอ่ะ
โต๊ะเราเต็มหมดเลยไม่เป็นไรไปข้างล่าง
ใช่ โต๊ะเต็ม จะไปข้างล่างกัน ตอนนี้กำลังลงไปข้างล่าง
อเมซอน เราก็ลงไปข้างล่าง
คนเม้นเยอะไหมอันนั้นน่ะ
อะไรนะ
อันนั้นคนเม้นเยอะไหมอ่ะ
เยอะเยอะคนดูหกสิบสี่คน
นี่ แล้วก็มาร้านกาแฟกันนะทุกคน
อ๋อมาแล้วนะ
หึ
มีมีอีกที่หนึ่ง
ที่ไหนอ่ะ
แม่ว่าร้านเนี้ยกาแฟอร่อยด้วยที่มากินใช่
ร้านไหนอ่ะ
นี่
โห แดดมากเลย
ไม่ใช่แดดธรรมดานะ แด
ร้อน
ด
แดด
แดด
แดดไปเลย
รับสมัครทีมงานเพิ่มไหมอุ้ย มาเลยครับ
ตอนนี้ก็จะมาร้านอีกร้านหนึ่งนะทุกคน ร้านนั้นมันเต็ม โต๊ะมันเต็มไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ นั่งโต๊ะไหน
นู้นดีกว่ามันจะไม่ร้อน โต๊ะนี่ โต๊ะยาว
นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดีทุกคน สบายดีทุกคนจ้า
น้องกินอะไรไหมอ่ะ อยากกินน้ำอะไร
มีน้ำอะไรบ้างอ่ะ
ขอ
จะมากินอันนี้ให้ทุกคนดู นี่
อ่ะ
โทรศัพท์ตกเลย
ไม่เป็นไรหรอกมันตกมาหนักกว่านี้อีก
หรอ
อ่ะ
อยากกินขนม ทำไม ทำไมต้องให้หนูดูคนเดียวอ่ะ
อ่าเดี๋ยว
เอ้ยพวกพี่ก็ดูได้ไง สวัสดีทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาฝากติดตาม ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย
เอา แดงมะนาวโซดา แดงมะนาวโซดา
ไม่รู้กินน้ำอะไรอ่ะ
ที่สั่งแดงมะนาวโซดาของพี่เอาเป็นเหมือนกันไหมหรืออยากกินอย่างอื่น แล้วแต่
พี่ พี่
กาแฟไม่อยากเลยเดี๋ยวง่วง
ไม่เอากาแฟมันง่วง
ชาเขียวปั่นไหม
โกโก้ก็ได้
โกโก้ธรรมดาหวานเอ้ยไม่ใช่เย็น หรือปั่น
โกโก้โกโก้เย็น
โกโก้เย็นจ่องหนึ่งครับ โกโก้เย็น
ตอนนี้กำลังสั่งน้ำกินนะคะทุกคนค่ะ รอแป๊บหนึ่งดูอาหารก่อน
อุ้ยแอร์เย็นสบายมากเลยฉ่ำเลยฉ่ำเลย
มีเมนูปั่นไหมครับ
กินขนมปังอะไรดีอ่ะ
ดูเลย ขนมปังกินกับไอ้นี่ก็อร่อยนะ กินกับไอติม นี่ นั่นไงฝอยทองก็น่ากินนะ
เอาอะไรก็ได้ พี่เลือกเลย
ตุ้ยน้องบอกว่าเอาอะไรก็ได้ให้พี่สั่ง
ให้พี่เลือกเลย
ให้พี่เลือกเลยว่า
อ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่ว่าเหงาก็เม้นเข้ามาได้เลยนะคะ
บอกว่า ขอแค่พี่
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวหนูจะตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยนะ อันนี้สวยเนาะ ลาวสปปลาวใช่สวย เที่ยวไหนมาเที่ยวแคมป์ของค่ะ
เออ
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ลาวแป๊บมาเลยมาเลย
น้องกินน้ำอย่างเดียวดีกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวเย็นเดี๋ยวน้องกินข้าวไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า
โอเคได้
กินแค่น้ำอย่างเดียว
ใช่ใช่สวัสดีค่ะ
ดีนะพี่อุ้ยทักเนี่ยผม ลืมแล้วเนี่ย
รับทีมงานเพิ่มไหมลูกพี่ ล่าสุดสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
อยากเป็นแค่ทีมงานเหรอไม่อยากเป็นอย่างอื่นมากกว่าทีมงานเหรอ
สี่พัน ห้าพัน ห้าพันห้าพัน
เฮ้ยพี่โอ้ พี่จ่ายแล้วเหรอ
อ่ะไข่ไข่ที่ว่าเหงาไข่ที่ว่าเหงาหรืออหย่างแบบตามใดๆกายา
ใครที่ว่างเหงาคืออะไร
เม้นเข้ามาเลยเดี๋ยวตอบเม้นทุกคนเลย
โอ้ยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้ สวัสดีครับกุ๊กไก่แบบคงไปเที่ยวครับ สวัสดีสามสิบเก้าคนเอ๊ะทำไมพอตั้งแล้วคนดูน้อยถือแล้วคนดูเยอะต้องถือให้น้องแล้ว
ใช่ต้องถือ สบายดีทุกคนเด้อ ใครที่เข้ามาก็ฝาก
ดอ ดอดอนี่อะไรอะดอดอภาษาลาวอะ
โดยโดย
โดยโดยเหรออืม
ดอดอไปว่าโดยโดยภาษาลาว
อืมถ้ารักๆอ่ะ
ไม่รู้
มีหยอดตลอดนะทุกคนไม่ต้องห่วงนะเพจผมสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาแบกพุงไปเที่ยวนะจริงๆผมจะไลฟ์อันนี้ให้สมาชิกดูอย่างเดียวแต่ว่าวันนี้ไม่เป็นไรเปิดให้ทุกคนได้ดูเท่าเทียมกันนะครับปกติเนี่ยไลฟ์สดที่แบบมีน้องๆเนี่ยเราจะไลฟ์เฉพาะสมาชิกที่ดูเท่านั้นใครอยากดูไลฟ์สดของน้องเนี่ยต้องเป็นสมาชิกที่จะได้เอาเงินรายได้ส่วนสมาชิกมาแบ่งให้น้อง
อืม
แต่ตอนนี้คือเราไลฟ์สดปกติให้ทุกคนได้ดูกัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะใครอยากได้วาร์ปน้องนี่ก็ต้องสมัครสมาชิกเท่านั้นนะถึงจะมีวาร์ปให้
ใช่ ถึงจะมีวาร์ปให้ ถ้าไม่สมัคร ถ้าไม่สมัครก็ไม่มีวาร์ปให้นะ
<laughs> มีคุณสุรชัยบอกว่าเหงาครับ
โถ
ถ้าเหงาเราคือเพื่อนกัน
ถ้าเหงาก็เมนมาเมนเข้ามาได้เลย
<laughs> เออ
น่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเชื่อม เดี๋ยวพี่จะเชื่อมเน็ตที่นี่ดีกว่า จะได้
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฟ้ารุ่งด้วย
มี Wi-Fi เหรอครับ อ๋อโอเค
จิ้ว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 ตอนนี้ก็คือเงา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 ตอนนี้กันอยู่แคมป์ของ
อ่ะดูอันนี้ไปก่อนพี่เอาอันนี้ไปต่อ Wi-Fi
ตอนนี้เขากันอยู่แคมป์ของแล้วทุกคนใครที่ว่าเหงาก็สามารถเม้นเข้ามาได้เลยค่ะ เม้นเข้ามาได้เลยค่ะ เห็นมีคนเหงาบ้างเลย
เฮ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะกล้องหน้าเอ้ยกล้องหลังน่ารักนะพี่นะโอ้โหโคตรใสอ่ะ
เอานี่ตั้ง
อืม
ตอนนี้ก็คือเหงามากลืมเหงาละ
ทักทายครับน่ารักโอ้คนดูสี่คนเองเหรอเป็นไปได้ไงเนี่ยระดับน้องรุ่งไลฟ์นี่เหลือสี่คนได้ยังไงเนี่ย
โหเหลือสี่คนได้ไงเมื่อวานนี้ยังเยอะอยู่เลยอ่ะหรือว่าเขาไปทำงานยังไม่กลับหรอ
น่าจะเป็นไปได้ต้องไลฟ์สักประมาณตีหนึ่งแล้วมั้ง
โห
โหดไป
เกินเกินเกินอ่ะใครที่ว่าเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ
ใครว่าน้องลุงน่ารักให้กดหนึ่งครับทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใช่ใครว่าหนูน่ารักให้กดหนึ่งไม่ให้กดสองนะไม่ให้กดสอง
อืมเพราะเธอเป็นที่หนึ่งของใจเสมออือหือสวัสดี ยี่สิบเก้า คนครับยินดีต้อนรับสู่แบกพุงไปเที่ยวในชั่วโมงนี้นะครับอยู่กับน้องฟ้ารุ่งนะครับสาวลาวน่ารักตัวน้อยพาไปเที่ยวธาตุหลวงมาตอนนี้สภาพสะบับสะบอมเนื่องจากร้อนมาก
พอมาก
พามานั่งชิลๆกินกาแฟครับปกติน้องอ่ะไม่ค่อยได้ไปธาตุหลวงเลยนะขนาดเป็นคนลาวจริงๆนะทุกคนบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยบางทีมีโอกาสมาลาวเนี่ยมีโอกาสมากกว่าคนลาวที่ไปเที่ยวธาตุหลวงอีกนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนลาวคือก็ไม่ค่อยได้แวะไปนะ
ใช่ เพราะมันเห็นข้างนอกใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะอืมจะเป็นนักท่องเที่ยวดังนั้นเลยน้อยมากนะครับนอกจากช่วงงานธาตุหลวงอะไรแบบนี้นะวันนี้ก็มีโอกาสพาน้องไปถ่ายรูปสวยๆมานะครับสวยมากด้วยนะบอกเลยสวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วนะ
น่ารักจังครับขอบคุณครับ
อืมดู ให้ดู
กดติดตามสองครั้งแล้วจ้าโอเคจ้า
กดติดตามสองครั้งก็เท่ากับไม่ติดตามมาดิ
อ๋อกดติดตามสองครั้ง
<laughs> มันต้องกดทีเดียว
กดติดตามแล้วก็ยกเลิกไง
นี่นะสวยนะทุกคนนะดูนะดูภาพครับขอบใจด้วย
กดติดตามนะกดติดตามนะ
นะดูนะน่ารักมากเลยนะครับใครอยากเห็นเซตภาพชุดนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาลงไปในอ่าแอปฟ้านะครับนะทางเพจแบกพุงไปเที่ยวนะครับน่ารักมากนะ
ตอนนี้ก็นั่งรอน้ำรอน้ำแป๊บหนึ่ง
น่ารักมากเลย อื้อหือเกินต้านเลย
ใครที่ว่าเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วย
อันนี้เชิงขู่แล้วครับทุกคน
หึ
<laughs>
กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วย แล้วหนูจะมาไลค์ให้ทุกวันเลย
อืม สรุปเราต้องหาบ้านอยู่ดวงจันทร์แล้วพี่ คือไม่ไปไหนนะให้น้องไลฟ์อย่างเดียวเลย คือรายได้ก็ไม่มีนะจากไลฟ์แต่ความสุขส่วนตัวล้วนๆเลย เอาแบบ เอาแบบความชอบส่วนตัว อืม
พากพากลับบ้านง่ายครับ
เอาขากลับงานไปเออไปไลฟ์กรุงเทพดีกว่า ไลฟ์ขายไอ้นี่ขายอะไรนะ ไอ้สบู่สมุนไพร <chuckles> อื้อหือ
ตอนนี้เหงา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 จริงๆเลย
น้ำแดงที่ว่าหวานยังจืดเลยไปเจอน้อง
ว่าความหวานอยู่ที่หนูเลย
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ค่ะ
อยากกินอะไร
น่ารัก ขอบคุณค่ะ
อย่าบอกชิ้นดาดนะ
อะไรก็ได้ หนูเป็นคนกินง่าย
อืม โอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป Subscribe ใครมาดูชมย้อนหลังก็คอมเมนต์ก็ได้ด้วยครับ แบกพุงไปเที่ยว
เดี๋ยวจะมาไล่ดูคอมเมนต์ให้